เมื่อเช้านะครับทุกคนก็ขึ้นไปเยี่ยม พ่อบ่าวต้นอยู่ชั้น8นะครับผมอยู่ชั้น8แล้วก็ ก็ผ่าตัดส่งตัวผ่าตัด โอเคเพื่อนหลังจากที่ออกจากห้องผ่าตัดอีพอมีข่าวไหนบอก FC หน่อยเพื่อน
คือพ่อบอต้นอ่ะเขาบอกว่าติดเชื้อเนาะ
ติดเชื้อ
วัณโรคในปอด
โอ้
แล้วก็จะส่งไปโรงพยาบาลอุบลสัมประสิทธิ์พรุ่งนี้
แล้วมันไม่เพิ่นผ่า สวัสดีครับผมสบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ ก็ เป็นวันที่23ทุกคนวันที่23นี่บ่าวแจ๊บ มาที่มอชิดทุกคนนะตอนนี้ชานชาลานะมอชิดเห็นผู้คนบ่ทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่นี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 ่ อันนี้บ่าวแจ๊บบ่ได้กลับบ้านนะทุกคนเนาะมื้อนี้พอดี อีพ่อหรือว่าพ่อบ่ต้นเนาะ เราบ่สบายมา เข้าโรงพยาบาลที่ มุกดาหาร เนาะ พอดีบ่าวแจ๊บกับบ่ต้นก็เลยไปเยี่ยม นะ ไปเยี่ยมอยู่มุกดาหารทุกคน เนาะบ่ได้กลับบ้านนะตอนนี้บ่าวแจ๊บสิกลับงานแต่งบ่าวแจ๊บเลย แต่ก็เกือบฮอดบ้านแหละมันมุกดาหารแหละที่ผู้คน อาจจะยังบ่ทันแน่นนะทุกคนนะบ่ทันแน่นปานใดแต่ก็หลายเติบแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณสัก5 โมงนะทุกคนเนาะ5 โมง ปกติในช่วงนี้คนสิหลายแฮงนะ แต่นี่ถือว่ายังบ่หลายปานใดพี่น้องยังบ่หลายปานใดนี่เห็นบ่ ยังบ่หลายแฮงปานใดแต่บ่แจ๊บคิดว่าถ้าเป็น25ขึ้นไปแล้วยุ่งนะทุกคนถ้าเป็น25ขึ้นไปแล้วยุ่งนะหมอชิดนะ คนลาวคนไทยคนอีสานเต็มอยู่ที่ เอาเพื่อนสบายดีนะ สบายดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่เฮาสิไปเยี่ยมอีพ่อเนาะไหมเนาะ
แม่นเดินทางไปมุกดาหารครับ
อยู่ มุกดาหารเดินทางมุกดาหาร
ชานชาลาที่ 4เพื่อนไม่ใช่ชานชาลาที่4 14เพื่อน104เพื่อน
104ใช่ไหม104ต้องอยู่ฝั่งนี้เพื่อน
ฮะ
อยู่ฝั่งนี้
เอาพูดได้105 106พูดได้105 103 104พูด104พูดเพื่อน
อ๋ออยู่เนาะอ๋ออยู่เนาะอ๋อโอเคโอเค
เออ
เอาไปนั่งอยู่หันเดี๋ยวไป
ไปนั่งทาคน
โอเคมื้อนี้ก็สิไปที่ โรงพยาบาลมุกดาหารบ่ฮู้ชื่อโรงพยาบาลหยังเพิ่นเนาะอยู่อำเภอเมืองแหละ
ยังไงเพิ่มเมืองบ่แม่นอินเตอร์ได้
อ๋ออยู่
ไม่ใช่อินเตอร์ไป
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ความโชคดีของคนลาวกะ ถ้าว่าเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยอาการที่ค่อนข้างที่จะ หนักแน่ต้องยอมรับว่าเฮาก็ไว้ใจหมออยู่ประเทศไทยเนาะนะ หมออยู่ประเทศไทยเฮาก็พากันมา อ่ะ ตอนนี้เพิ่นพูดบ่ นั่งถ่ายพูดบ่ สวัสดีมุกดาหารนะครับผมสวัสดีนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับหลังจากที่ผมเดินทางมา ถึงมุกดาหารนะครับ ในตอนเช้าวันที่ 24 นะครับผมธันวาคม พุทธศักราช 2567 อันนี้คือ รถที่ผมนั่งมาเมื่อคืนนะครับ รถที่ผมนั่งเมื่อคืนตรงนี้จะเป็นรถข้ามฟากนะข้ามไปฝั่งสปป.ลาวนะเป็นรถระหว่างประเทศ ก็ ขนส่ง ระหว่าง ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวข้ามไปข้ามมาแต่นี่ รถในภายในประเทศตรงนี้ฮะ คนยังไม่เยอะนะตอนนี้ประมาณสัก6 โมงกว่าๆประมาณ6 โมงครับทุกคน บรรยากาศรอบๆฮะ ถ้าเกิดว่าวันที่ 25 ขึ้นไปแล้วบอกเลยนะตรงนี้จะแน่นมากๆเลยฮะ วันนี้ผมไม่ได้มาผมไม่ได้ข้ามไปฝั่งลาวนะครับผมมา ที่ผมแจ้งไว้ตอนต้นผมจะไปเยี่ยม พ่อ เพื่อนผมนะ พ่อเป่าต้นนั่นเองที่มาโรงพยาบาลที่มุกดาหารนะครับผม ก็นั่งรถมา ประมาณ ทุ่มกว่าเมื่อคืนนะถึงตรงนี้ก็ประมาณ6 โมง 6 โมง 6 โมงนิดครับ บรรยากาศโดยรอบ นะครับผม แล้วก็ พี่น้องทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยอันนี้ก็พี่ๆสามล้อตุ๊กๆนะบ้านผมเรียกสกายแล็บ ก็จะส่ง แยกย่อยแล้วแต่เราจะไปตรงไหนตรงไหนยังไงเงี้ย ก็มีฮะนี่คือมุกดาหารนะครับก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้มันจะมีความคล้ายกันเรื่องเนี่ยสามล้อ นะครับผม มีความคล้ายกันตรงนี้ฮะ ถ้าตุ๊กๆในกรุงเทพจะเป็น4 ล้อ รถกระป๋องนะแต่อันนี้จะเป็น3 ล้อเนี่ยสวรรณเขตก็จะแบบเนี้ยคล้ายกันมากนะครับผม นี่เราจะไปไหนก็ได้ฮะเนี่ยเรียกพี่เขาได้เลย รับรอง ถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัยครับทุกคนนี่นะครับผม นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับผม ตอนนี้พระเจ้ากำลังจะเดินทางไปที่โรงพยาบาล เนาะ ออกจากบขส.มาเดินทางโดยเท้านะทุกคน เนาะ เดินด้วยเท้าคือบอกต้นอยากเดินด้วยเท้า คือ อยากลองเดินอ่ะเฮามาฮอดมุกดาหารแต่ละครั้งเฮาก็ ขึ้นรถเนาะไปเฮาก็ขึ้นรถไปเลยอันนี้ลองเดินเบิ่งนะ ออกจากบขส.มาก็เดินตรงนี้มีปั๊มเนาะ ปั๊มเชล นี่ทุกคน นี่พระอาทิตย์กำลังแบบ พ้นขอบฟ้าขึ้นมา สูงเติบแล้วพี่น้อง 6 โมงกว่าแล้ว เกือบ 7 โมงแล้ว กับบรรยากาศรอบข้างทาง รอบๆ ที่บ่าวแจ๊บเดินมาเนาะพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้มุกดาหารจริงก็เป็นจังหวัดเล็กๆ จังหวัดหนึ่งนะพี่น้อง แต่ความสวยงาม ความเจริญ ความศิวิไลซ์ บ่ธรรมดา บอกไว้เลยพี่น้อง บ่ธรรมดา ที่สำคัญด้วยการที่เป็นต่างจังหวัดนี่ สิ่งหนึ่งเนาะที่บ่าวแจ๊บบอกก็คือ ตึกอาจจะบ่ได้สูงคืออยู่ในกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลเนาะพี่น้องเนาะ ตึกอาจจะบ่ได้สูง แต่มันจะมีความกว้าง ความสะอาดตา รถหยังนะพี่น้อง รถหยังอะ โอ้ ผลิตในประเทศไทย เพิ่นได้เฮ็ดแน่นอนนี่ มั่นใจเลย คือคุมื้อนี้อะ เป็นหยังคนทางภาคอีสานน่ะ อาจจะบ่ได้แบบไปแน่นหนาในกรุงเทพปานนั้นใด น้อยลงนะพี่น้อง จริงๆ ด้วยความที่การพัฒนาของประเทศไทยมันทั่วถึงแฮงพี่น้องนี่ ทุกจังหวัดสามารถมีงานไว้รองรับ แล้วก็มีเศรษฐกิจเป็นของจังหวัดของตัวเองหั้นนะ ประเทศไทยอะ นี่ มันเลยเฮ็ดให้แบบว่า คนอีสานก็หลายคนก็แน่นอนแหละ ขึ้นมาเป็นเฒ่าแก่ อาจจะบ่ได้เป็นแรงงานเหมือนสมัยก่อนแล้ว อาจจะมีอยู่ แต่มันน้อยเนาะทุกคนเนาะ ตรงไปโรบินสัน มีหมดเด้ มุกดาหารนี่ โฮมโปร บิ๊กซี โรบินสัน โลตัส โอ้ มีหมด จังหวัดน้อยๆ นี่พี่น้อง จังหวัดน้อยๆ นี่ จังหวัดหนึ่งนี่ จังหวัดเล็กๆ นี่ แต่ความเจริญนี่ โอ้โห ล้ำไปหมดแล้วนี่ ธาตุพนม นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร โอ้ แสดงว่าเส้นนี้ไปได้หมดเลยนี่ เชื่อมโยงกันทั่วไทย อันนี้ก็โลตัสพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ก็เดินเท้าไป ดู <laughs> แผนที่ไปด้วย ดูเส้นทางไปด้วย ดู <laughs> โอ้ บ่เคยมาพี่น้องเอ้ย บ่เคยมา แต่อยากย่างอะ คิดว่างั้นแหละ นี่พี่น้อง น่าสิโค้งข้างหน้าเนี่ย เดินตามถนน ว่า โค้งนั่นแหละ
ถนนมุกดาหารครับ ไม่ใช่สมุทรปราการนะครับ ไม่ใช่นนทบุรีนะครับ มุกดาหารนะครับ ติดลำริมแม่น้ำโขงนะครับเนี่ย
สุดยอดว่ะเพื่อน
สุดยอดมากเลย สะอาดมากสะอาดจริงครับทุกคน
เดี๋ยวเขาขับมาดิเพื่อนนี่ เมืองหลวงของประเทศใดประเทศหนึ่งได้เสือได้นี่
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 2029
บอกตัวได้นี่กัน พี่น้องไปเด้อพี่น้องไปได้พี่น้องว้าโธ่โอ้
สะพาน
บ่ให้คอมเมนต์อยากได้เนาะพี่น้อง เป็นตาอิจฉา
ขับต่อไปยังถนนหมายเลข 2029
งามแท้ๆป๊าด เมตร บ่ฮู้ว่า450เมตรนี่ฮอดหรือว่าต้องเปลี่ยนเส้นทางบ่ฮู้ ใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วครับทุกคน ประมาณ700เมตร นี่ พิสูจน์ให้เห็นเลยว่ามุกดาหารนี่สะอาดขนาดเลย นี่บ่ว่าอยู่ไสก็ตามพี่น้อง เพิ่นจะมีนี่รถ เก็บขยะเทศบาลนี่คือ ผู้ที่เฮ็ดให้บ้านเมืองสะอาด นะ นอกเหนือจากจิตสำนึกของคนแล้วก็ เพิ่นต้องมีสิ่งนี้คือกันพี่น้องโอ้โรงเรียนพี่น้องว้าตัวนักเรียนยืนอยู่หอประชุม250ปีมุกดาหารเอ้า250ปีเลยบ่ พี่น้องแสดงมุกดาหารก่อตั้งมานานเลยดิ เนี่ย หอประชุม250ปีมุกดาหาร250ปีเลยบ่นี่พี่น้องผมดูนะ พี่น้องโอ้เก่าแก่ โอ้สวยงามแถวนี้สวยงามขนาด อีก400เมตรถึงโรงพยาบาลมุกดาหาร เนี่ย ให้ทุกคนเบิ่ง โอ้น้องๆเรียนมีแบบ วงดนตรีพี่น้องเพิ่นต้อง มีงานบอกเพิ่นก็ซ้อมอย่างสักอย่างเกี่ยวกับงานแน่นอนพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง สวยงามเลยพี่น้องโอ้ย
เมื่อวานก็มีคลิปอยู่เนาะ
ยอดเลย นี่สงสัยแม่นรถพี่น้องแน่ๆเลย แท้ๆเลยโรงพยาบาลแท้ๆฮะ
นี่เพื่อเขาเพื่อ
เขาบ่อ๋อ
ซื้อเขาไหมครับ ยังครับนี่ซุปหน่อไม้
โอ้ของแซ่บแล้วเพื่อนเอ้ย ออกเพื่อนออกห้องเลยโรงพยาบาลขนาดออกอะไร
ฮะ
เอ็กบ่
ฮะ ซื้อเขา
ไงเราขาย ของแซ่บให้หมดสุดใหม่บ้านเฮาคือบ้านเฮาเลย
อันนี้แก้วยังครับผม
แก้วมะกอกค่ะ
แก้วมะกอกนี่ผมมา
หมูยอหลายอย่างพี่น้องนี่โอ้ ติ๊บเข่า
10 บาทเนี่ย
ได้10 บาท
โอ้หลายเลยเพื่อน
โอ้สี่ถุงแล้วก็แบบนี้
มา สี่เลยบ่เพื่อน
สี่แล้วได
สามบ่พอบ่
ถุงละ5 2ถุงเนาะ
ครับ กันเรือเขาไว้กินเลย
แม่
เนาะ นี่โอ้พี่น้อง
ทุกคนถ้ามามุกดาหารแล้วก็ มาลาวจะขายข้าวแบบนี้นะครับ
มาภาคอีสานจะประมาณนี้
แม่น
เป็นเอกลักษณ์เนาะต้อง
อยู่บ้านเฮาคือกันนี่
มุกดาหารเอิ้นยังแม่เนี่ย
กระติบ
กระติบบ่กระติบอ๋อคือกันเนาะสวรรณเขต ติบเข่าติบเข่าพี่น้อง นี่มา ของกินกับบ้านเฮานี่ ถ้าบ่าวแจ๊บย่างมานี่กับบ่าวต้นกะสิฮอดไวๆเลย <laughs> เป็นไงพี่น้องอ๋อเพื่อน เพื่อน
พรรษาเฉลิมพระเกียรติ
ถ้าเฮามานี่ก็ย่าง ลบมาทางนี้ก็ได้เฮาย่างจากนั้นมานี่
อ๋อ
ประมาณบ่ฮอดกิโล
ใช้หัวก่อนจมูกอาคาร อำนวยการ
อาคารอำนวยการ อายุรกรรมบอก นี่เด้อพี่น้องเด้อกะถือว่าฮอดแล้วพี่น้องเด้อโรงพยาบาลมุกดาหารกะถือว่าสิมาเยี่ยม พ่อของต้นเนาะ อีพ่อเราเข้าโฮงหมออยู่นี่ หลังจากผมมาถึงโรงพยาบาล เมื่อเช้านะครับทุกคน ก็ขึ้นไปเยี่ยม พ่อบ่าวต้นอยู่ชั้น 8 นะครับผม อยู่ชั้น 8 แล้วก็ผ่าตัด ส่งตัวผ่าตัดเมื่อตอนประมาณสัก เที่ยง ประมาณเกือบๆเที่ยง 11 โมง 11 โมงครับทุกคน แต่หลังจากออกมาจากห้องผ่าตัดก็พวกผมก็ออกไปข้างนอกนะ ตอนเย็นก็มีน้องสาวโทรไปบอกนะครับ มาที่โรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้อาจจะ ส่งตัวไปต่อที่อุบลราชธานีครับผม ไปหาหมอเฉพาะทางครับผม เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกับบ่าวต้นนิดนึงครับผม โอเคเพื่อน หลังจากที่ออกจากห้องผ่าตัด อีพ่อมีข่าวไหนบอก FC หน่อยเพื่อน
คือพ่อบ่าวต้นน่ะ เขาบอกว่าติดเชื้อเนาะ
ติดเชื้อ
วัณโรคในปอด
โอ้
ในปอด แล้วก็จะส่งไปโรงพยาบาลอุบลสรรพสิทธิ์พรุ่งนี้
แล้วมื้อนี้เพิ่นผ่าตัดแล้ว ก็ถือว่าสิไปหาหมอเฉพาะทาง
แม่น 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 ไปอุบลครับพรุ่งนี้ครับ
ไปอุบลพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะเซ็นเอกสารส่งตัวไปอุบล
ไปอุบล
ครับ
ก็คือในนามลูกเฮาก็เฮ็ดให้ดีที่สุดนะเพื่อน
แน่นอนครับ ไป เรามาที่นี่เราก็ไปให้สุดครับ ไปให้สุด
ก็คือครับ เอาที่กำลังเฮาไหว
แน่นอนครับ เพื่อน เพราะว่าคือ พ่อเราก็ ยังมีแรงยังแข็งแรงอยู่แต่ว่า มันติดเชื้อในปอดแค่นั้น
ปอดนะครับ
คือเขาก็กินข้าวเขาก็ตอบสนองทุกอย่างไม่ใช่ว่าเขาหมดสติเลยเนี่ยไม่ใช่ว่า
เนาะ
คือหมดสภาพและ 95% แบบนี้ไม่ครับ
ใช่ครับดูยังเมื่อเช้านะเพื่อนที่เขาไปเขามีความหวังขนาดเลยเพราะว่าอีพอเราลุกมานั่งมายังเล่นเนาะเพื่อนเนาะก็คือ
แน่นอนครับคือตอนนี้ก็ผ่าตัดออกมาก็เขาก็ยังปกติอยู่นะ
ใช่ครับ
คือเขาคุยเขาอะไรอยู่
แต่ว่ามันอยู่ข้างในอ่ะมันเป็นหนอง
อยู่ปอดมันเป็นหนองเป็นน้ำเป็นหนองติดเชื้อครับ
เพราะติดเชื้อมาหลายวัน ก็ต้องบอกอย่างนี้เนาะทุกคนก็3 อาทิตย์ที่อยู่ที่นู่น
คือ3 อาทิตย์ที่อยู่ที่นู่นพ่อไม่ได้หลับเลยไม่ได้นอนเลยกลางคืนพ่อไออย่างเดียว
โอ้
ไออย่างเดียว กลางคืนไม่ได้หลับไม่นอนไอ คือกลางวันนี่ได้นอนนิดนึง
ที่นู่นเขาวินิจฉัยโรคเดียวกันไหมแบบนี้หรือว่าไม่วินิจฉัยเพื่อน
คือเขาบอกว่า เขาไม่ได้บอกว่าเป็น
วัณโรค
วัณโรคเขาไม่ได้วินิจฉัย
ไม่วินิจฉัยอย่างนี้เลย
ครับ
โอ
คือเขาบอกว่าจะใส่ยาไม่รู้โรคอะไรว่าจะใส่ยาเราไม่รู้ว่าพ่อเราเป็นโรคอะไร
้ ไม่ได้บอกเลยมัน
ไม่ได้บอกว่า
จนเรามารู้ที่นี่
เรามารู้ที่นี่คือว่าพ่อเราเป็นโรคอะไรนี่เราก็พ่อเราเป็นติดเชื้อในปอดนะเราก็รักษาเราก็มีความหวังอันนี้อยู่ที่นู่นคือเขาไม่ได้บอกเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เขาบอกว่าโรคนี้ดีไหมหายไหมเขาบอกว่าหายอ่ะต้องใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์แต่ว่าพ่อของเราก็ ยังไม่ดีขึ้น
แล้วมาที่นี่แผลผ่าตัดก็คือผ่าตัดที่เจาะคอ
ครับ
ติดเชื้อ
ครับ
นะหมอวินิจฉัยว่าติดเชื้อมาถึงที่นี่แล้ว ถึงได้ผ่าตัดใหม่เพื่อที่จะเปิดแผล
ครับ
อย่างเงี้ย ก็เป็นข่าวที่เอาจริงนะทุกคนก็ ตอนแรกเราก็มีความหวังว่าตรงนี้นะผ่าตัดเสร็จแล้วจะได้ข่าวดีเผอิญว่าที่นี่บอกว่าหนอง ปอดเป็นหนองแล้ว
น้องในปอดครับเพราะว่า <coughs> เจาะหลังเมื่อวานเนี่ย
ต้องไปหาหมอเฉพาะทางเขาเนี่ยก็
เจาะหลังเมื่อวานเนี่ยจะมีน้ำอยู่ในปอดกับเลือด อยู่ในปอด พอวันนี้หมอก็ ผ่าเลย เนาะผ่าแล้วก็หมอวินิจฉัยว่า พ่อเป็นวัณโรค
ครับ
เชื้อลงปอด
เชื้อลงปอด
และจะส่งไปที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์อุบลราชธานี
ก็ไปหาหมอเฉพาะทางที่
ครับ ครับ
มีเครื่องมือที่ทันสมัยกว่า
ครับ คือ พวกผมก็จะเดินทางไปพรุ่งนี้เช้าส่งตัวพ่อไปพรุ่งนี้เช้า
ครับ
แล้วก็ให้น้องสาวน้องเขยดู
ครับผม
บ่าวต้นกับบ่าวแจ๊บก็จะเดินทางไปกรุงเทพ
ครับ
ส่วนน้องสาวอีกคนหนึ่งก็จะไปหาเงินส่งเนาะ
ครับผม
หาเงินส่งที่จังหวัดเลยไปหาเงินส่งให้
ก็ต้อง support กัน
ค่ารักษาต้อง support กันถ้าเราดูแลกันหมดทุกคนนี้เราก็ไม่มีเงิน
ใช่ครับ ใช่ครับผมมันต้อง
เราก็ไม่มีเงินครับ
แบ่งหน้าที่กัน
ครับ
ถึงเวลานี้ต้องแบ่งหน้าที่กันทุกคนเพราะว่า แน่นอนแหละ คนต้องมีคนดูแลแล้วก็ต้องมีคนที่หาเงินมาเพื่อที่จะ support และรักษานะครับ
ครับ
ก็ติดตามข่าวแล้วกันนะทุกคนก็หวังว่าพรุ่งนี้ถึงอุบลและเราได้รับข่าวดีนะครับทุกคนก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณโรงพยาบาลไทยคุณหมอไทยที่ดูแลเต็มที่นะครับ โอเคนะเพื่อน ก็ฝากขอบคุณ FC นะเพื่อน
หมอต้นก็อยากขอบคุณ FC ทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้หมอต้นนะครับทุกคนเนาะ
ครับผม
ที่เป็นห่วงเป็นใย แล้วก็อวยพรให้คุณพ่อของหมอต้นเนี่ยหาย หมอต้นก็คิดว่าพ่อของหมอต้นก็จะหายแน่นอนเนาะ
ครับผม
จะหายแน่นอน เพราะว่าพ่อของหมอต้นเนี่ยเก่งอยู่แล้วทุกคน ซูเปอร์ฮีโร่ คือเขาผ่านอะไรมาเยอะทุกคน
ใช่ครับ
เขาผ่านความยากลำบากความจนมาเยอะ แต่ตอนนี้เขาใจเขาก็ยังสู้อยู่เนาะ
ใช่ครับ
หมอต้นก็ลูกก็จะสู้ให้เต็มที่เหมือนพ่อสู้
ครับ
เราจะไปให้สุดครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
ครับ